วันนี้ทุกคนเรามาฉีด booster booster shot ของอ่าเราเลือกไฟเซอร์นะคะ ซึ่งช็อตแรกที่เราฉีดไปเป็นของ J and J นะคะอ่าเราเลยมีสิทธิ์ที่จะได้รับการฉีด booster นะคะ คนที่ได้รับการฉีด J Johnson and Johnson ในอเมริกานะคะ สามารถได้รับการฉีด booster นะคะ คนที่อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปเลยนะคะ สามารถได้รับ booster shot นะคะ ทุกคนนะ ก็แล้วก็เราสามารถที่จะมีสิทธิ์เลือกในการฉีด booster shot ไม่ว่าจะเลือกเป็นจอห์นสันตัวเดิมไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นานะคะ เราสามารถเลือกหนึ่งในสามในการ booster นะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> ว่าจะเจ็บแค่ไหนเนาะตื่นเต้นตื่นเต้น เพราะว่ามันเป็นการฉีดแบบผสมนะคะ ทุกคนเราก็ตื่นเต้นว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมนะคะทุกคน
For mix, uh, Yeah. Booster. Yeah, it's okay to mix like uh, you know, even either Johnson Johnson or Moderna. Yeah, that's totally fine. My emails, huh? That's why you get Johnson Johnson.
It's gonna be fast.
<laughs> And you didn't expect like <laughs> to do the booster.
Well, she wanted the Pfizer.
Okay, one dollar eight cents.
See? Didn't hurt. It's fast and painless.
Okay, sorry.
Yeah.
ทุกคนเราฉีดแล้วนะคะ ก็ตอนนี้กำลังรอนะคะ หลังฉีดก็รอประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีค่ะ ว่ามีอาการเอฟเฟกต์อะไรไหมก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปทำคลิปเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ ว่าหลังจากฉีดแล้ว อ่า วันสองวันสามวันหรือหนึ่งอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยว่ามีเอฟเฟกต์แล้วก็เจ็บอะไรยังไงนะคะสำหรับการ booster mix ผสมในอเมริกานะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูคลิปกันค่ะ ไม่เจ็บเลยนะตอนฉีด
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาบ้านแล้วนะคะทุกคนก็ไปฉีดวัคซีนมานะคะ ก็อย่างที่เคยเล่าในส่วนของคลิปก่อนหน้าแล้วนะคะว่าเราได้รับการฉีดวัคซีน Johnson and Johnson นะคะ แล้วก็ได้รับการประกาศ เป็นวันสุดท้ายเนาะที่เราได้รับ แล้วก็เขาประกาศว่าอ่าวัคซีนนี้ให้ระงับการใช้ เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเล่มเลือดนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็สามารถดูได้ข้างบนนี้เลยนะคะ ก็ฝากคลิปด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ตามก็สามารถดูในส่วนของคลิปนั้นได้เลยนะคะ เราฉีดไปเมื่อเดือนสี่ เดือนเมษายน April นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็ก่อนเข้าเรื่องนะคะ ก่อนเล่าในส่วนของการ Booster Shot ให้ทุกคนได้ฟังในส่วนของอาการก็ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Malihom CA แคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ ก็ค่ะ จากการที่เราได้ไปฉีด Booster Shot นะคะ ก็อย่างที่ทราบนะคะ ในส่วนของสหรัฐอเมริกานะคะ มีในส่วนของวัคซีนที่สามารถฉีดได้มี สาม ยี่ห้อนะคะ Pfizer Moderna แล้วจะก็จะ Johnson and Johnson หรือ Janssen นะคะ ก็มี สาม ยี่ห้อนี้ แล้วทีนี้ในส่วนของ Malihom เองก็ได้รับการฉีดในส่วนของ Johnson and Johnson เมื่อเดือน April ปีที่แล้ว แล้วในส่วนของโรคโควิดนะคะ คือทางส่วนของส่วนสหรัฐอเมริกา คือมีในส่วนของวัคซีนเยอะมากเลยทุกคน เยอะมากเกินความต้องการของพลเมืองนะคะ แล้วทีนี้ทางส่วนของสหรัฐอเมริกาเขาคิดว่าเขาสามารถที่จะ fighting ในส่วนของโรคโควิดนี้ได้นะ เขาคิดว่าจะสามารถเปิดประเทศแล้วก็ทุกคนใช้ชีวิตปกติได้ เพราะว่าเขามีวัคซีนที่ดี แล้วก็มีวัคซีนเยอะสำหรับพลเมืองเขาใช่ไหมคะ แต่ว่าผิดคาดค่ะ เพราะว่าในส่วนของโรคระบาดนี้นะคะ ยังต้องต่อสู้กันอีกยาว เพราะว่ามันมีสายโควิดสายกลายพันธุ์เกิดขึ้นใช่ไหมคะ สามารถที่จะเป็นติดเชื้อได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น แล้วก็รุนแรงขึ้นนะคะ ซึ่งสายพันธุ์นี้ก็คือสายพันธุ์เดลต้านะคะ แล้วจะมีสายพันธุ์อื่นๆอีก เดลต้าพลัส แล้วก็สายพันธุ์อื่นๆที่รุนแรงอีกนะคะ ทางส่วนของสหรัฐอเมริกาก็เลย เอ๊ะ ตรงส่วนของวัคซีนที่ฉีดไปอาจจะไม่เพียงพอแล้วก็คุ้มกันได้ไม่ดีพอ เพราะว่าระยะเวลาฉีดเขาฉีดตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ บางคนก็ครบดิวประมาณ หก เดือน เจ็ด เดือนแล้วนะคะ ในส่วนของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยเองเลย เขาก็เลยมีส่วนในของอนุมัติในการฉีด booster นะคะ ในเข็มที่ สาม เกิดขึ้น ซึ่งในการ booster นี่ไม่ใช่หมาย มันไม่ได้หมายความว่าในส่วนของวัคซีนไม่มีประสิทธิภาพนะคะทุกคน มันอย่างที่บอกค่ะ ในส่วนของโควิดมันมีการกลายพันธุ์ เขาก็เลยต้องมีการเสริมสร้างแอนติบอดีให้ทุกคนได้เพิ่มขึ้น มีแอนติบอดีเพิ่มขึ้น เพราะว่าการฉีดมันเป็นการฉีดที่ระยะเวลายาวนานแล้ว ในส่วนของแอนติบอดี ในส่วนของวัคซีนอาจจะลดประสิทธิภาพลงนะคะ เหมือนการฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่ประจำปีอะไรประมาณนี้ค่ะ มันต้องมีการฉีดทุกปีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ก็จะเป็นแบบประมาณนั้นไปนะคะ ทางสหรัฐอเมริกาก็เลยมีการเริ่มฉีด booster ขึ้นช่วงประมาณกันยายนที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของไฟเซอร์สำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป แล้วก็ผู้ที่มีความเสี่ยงโรคประจำตัวร้ายแรงโรคติดต่อร้ายแรงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาฉีด booster ได้ แต่ว่าคนทั่วไปณตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะฉีดได้นะคะ แต่ว่าก็เร็วๆนี้ก็คิดว่าน่าจะสามารถจะฉีดได้เช่นกันนะคะ ถามว่าทำไมตัวเองถึงได้รับการฉีด booster ล่ะ เพราะว่าอายุ หกสิบห้า แล้วหรอ <laughs> ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเราได้รับการฉีดวัคซีน Johnson and Johnson ซึ่งมันเป็นวัคซีนที่ภูมิคุ้มกันน้อยที่สุดใน สาม วัคซีนนะคะทาง ซี ดี ซี สหรัฐอเมริกาเขาก็เลยมี ส่ง message มาให้เราเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะว่าเรามีสิทธิ์ที่ได้รับการฉีด booster นะคะเพื่อที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนของ Johnson and Johnson ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีน สอง เดือนขึ้นไป แล้วนะคะ ถึงจะสามารถที่จะมา booster ได้นะคะ เราจึงได้รับสิทธินั้นค่ะ ก็เลยไปฉีดวัคซีนมาตามวิดีโอที่เห็นก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของ Johnson and Johnson ที่เราฉีดมาก่อนหน้า ก็คือหลังจากนั้นเราไม่มีผลในส่วนเอฟเฟกต์ของเรื่องลิ่มเลือดอะไรนะคะ ก็ผ่านมาด้วยดี ตอนนี้ก็ เจ็ด เดือนแล้วนะคะทุกคน เราก็เลยไปฉีด วัคซีนในส่วนของ booster เพิ่ม แล้วทีนี้ในส่วนของที่สหรัฐอเมริกาเขามีการ เวลาเราไปฉีด booster เราสามารถที่จะเลือกฉีดได้ค่ะ ก็มีในส่วนของการ mix and match นะคะ คือวัคซีนผสมนั่นเองอย่างที่บ้านเราเรียกกันนะคะ ก็เราสามารถที่จะเลือกในส่วนของเข็มแรกเป็นจอห์นสันเราก็สามารถเลือกจอห์นสันเหมือนเดิมก็ได้ในการ booster หรือไม่ก็ไฟเซอร์ก็ได้ หรือไม่ก็ โมเดอร์นาก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราจะเลือกแต่ว่าก่อนที่เราจะเลือกเราต้องปรึกษาในส่วนของแพทย์ประจำตัวของเราก่อนนะคะ ว่าในส่วนของวัคซีนตัวไหนที่ได้ทำอาจจะทำให้เราได้รับประสิทธิภาพ สร้างแอนติบอดีที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรานะคะ แล้วก็แล้วแต่เราเลือกด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ ลึกเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะ ในส่วนของคนที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกนะคะ ในส่วนของ ไฟเซอร์และโมเดอร์นานะคะ ก็ต้องได้เป็นผู้ที่ได้รับวัคซีน หก เดือนแล้วขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปอย่างที่เราบอก ข้างต้นเมื่อกี้แล้วเนาะ ถึงจะสามารถฉีดได้นะคะทุกคน มาพูดถึงเรื่อง เอฟเฟกต์อาการนะคะ หลังฉีดเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่เราให้เห็นวิดีโอก่อนหน้านี้นะ เราไปฉีดตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาวันจันทร์นะคะ ทุกคน วันนี้ที่เราทำคลิปวิดีโอเป็นวันพฤหัสนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็หายดีแล้วนะคะ ไม่เจ็บ มีแค่แบบรู้สึกนิดหน่อยอะค่ะ นิดหน่อยถ้าจับนะคะ แต่ว่า รวมๆเราไม่มีเอฟเฟกต์ที่อันตรายใดๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอดูต่อไปค่ะ ก็คือวันแรกนะคะที่เราฉีดก็คือมันจะรู้สึกหน่วงๆใช่ไหมคะ รู้สึกว่ามันหน่วงๆ รู้สึกเออ เคล็ดเคล็ดแขนเคล็ดเคล็ดนะคะ ส่วนวันที่สองคืออาการออกมาแล้วค่ะ อาการออกมากเลยคืออาการเจ็บแขนล้าวไปทั้งแขนเลยนะคะ ขยับแขนไม่ได้ แล้วก็ ปวด แล้วก็รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว แล้วก็รู้สึกเหมือนมีไข้อ่อนๆค่ะในวันที่สองนะคะ แล้วก็อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้อาการแล้วแต่เราเราคิดว่าแล้วแต่แต่คนนะคะที่จะเป็นนะคะ แต่เราก็ไม่ได้กินยาอะไรนะคะ พอมาวันที่สาม วันที่สามเราเราเราแปลกประหลาดใจมากเลยนะคะ วันที่สองเรารู้สึกแย่มาก รู้สึกแบบเอ้ยเหมือนไม่สบายนู่นนี่ปวดตัวปวดแขน นอนคือแบบพลิกซ้ายพลิกขวาไม่ได้เลยนอนแบบไม่สบายตัว แล้วก็รู้สึกตัวตลอดเพราะว่ามันเจ็บตรงแขนที่เราฉีดนะคะ เราฉีดด้านซ้ายเนาะแต่พอวันที่สามปุ๊บทุกคนมันหายเลยค่ะ ก็คือแบบเฮ้ยอาการเจ็บแขนคือแบบบรรเทาลงน้อยลงแบบเหมือนไม่มีอะไร คือแบบรู้สึกถ้าถ้าจะรู้สึกก็คือไปจับหรืออะไร กดอะไรประมาณนี้ก็จะรู้ค่อยรู้สึกนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือวันนี้คือแบบ เฮ้ยไม่มี อันนี้วันวันวันที่สี่เนาะวันที่สี่เราก็ชิลๆแล้วค่ะ ก็คือโอเคสบายสบายขึ้นแล้ว แต่ว่าในส่วนของการฉีดวัคซีนนะคะ คือเขาให้ดู อ่ามันจะเกิดประสิทธิภาพ วัคซีนจะเกิดประสิทธิภาพมากก็คือหลังจาก สิบสี่ วันแล้วนะคะ ก็ดูอาการไปนะคะ หนึ่งถึงสาม อาทิตย์นะคะ อาการถ้าใครมีผลเอฟเฟกต์นู่นนี่ก็คือสามารถดูได้ในช่วงนี้นะคะ ก็ ตรงนี้ก็เลยมาเล่าแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ หลังจากที่เราฉีดแล้วเป็นยังไง ซึ่งอย่างที่บอกคือแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าร่างกายแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนแข็งแรงอาจจะอาการไม่มีเลย บางคนแบบร่างกายอ่อนแออาจจะมีมาก เป็นไข้โทรม สองถึงสาม วันนู่นนี่นะคะ ส่วนของเราเราคิดว่าอาการของเราเอ่อคืออาการเอฟเฟกต์ปกตินะคะ แต่ก็ต้องรอต่อไปนะคะ รอดูต่อไปนะคะ ในส่วนของ booster เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเรา รีบ booster เพราะว่าช่วงเดือนอ่ามกราคมค่ะ ช่วงเดือนอ่า คริสต์มาสช่วงคริสต์มาสเราจะไปอ่า cruise นะคะ ไปเรือ ซึ่งจะเจอคนเยอะแยะ เราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ ทุกคนก็เลยต้อง booster เพื่อเพิ่มแอนติบอดีให้ร่างกายนะคะ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ในการฉีดวัคซีนให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เพราะว่าที่สหรัฐอเมริกานะตอนนี้มีการ mix and match แล้ว แล้วก็หรือที่บ้านเราเรียกว่าวัคซีนผสมนะคะ ก็ ทุกคนก็ ฉีดแล้วก็ไม่เกิดอันตรายนะคะ โดยเฉพาะที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ผู้ว่าการรัฐก็มีการนำร่องในการฉีดวัคซีนผสมของเขาเป็นคนอายุ ห้าสิบสี่ นะคะ ก็ฉีดวัคซีนได้เพราะว่า เขา ฉีดจอห์นสันเข็มแรก เขาเลือกที่จะฉีดโมเดอร์นานะคะ จริงๆแล้วฉีดโมเดอร์นาดีที่สุดนะคะ ทุกคนภูมิขึ้นเยอะมากกว่าไฟเซอร์นะ ฉีดของโมเดอร์นาก็คือภูมิขึ้นประมาณ เจ็ดสิบหก เท่านะคะ แล้วก็ของไฟเซอร์ภูมิขึ้น สามสิบห้า เท่า แล้วก็จอห์นสัน สี่ เท่านะคะ ก็เลือกเอานะคะว่าจะเลือกตัวไหนแล้วก็ให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ทุกคนก็มาฝากให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ได้รับฟังกันนะคะ ว่าที่อเมริกามีการฉีดวัคซีนผสมวัคซีน ไขว้ฉีดไขว้แล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นอันตรายใด ๆนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลือกสรรแล้วก็เฝ้าระวังในการฉีดดูแลตัวเองด้วยนะคะ ถ้ามีเอฟเฟกต์อะไรก็ให้รีบไปปรึกษาแพทย์นะคะ วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากคลิปด้วย อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของ Malihom ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆก็ฝากด้วยนะ ไปก่อนนะคะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ ลานี่